ถ้าวัดไหนไม่เกิดวัดนั้นจะเงียบเหมือนวัดป่าทั่วไปเนี่ย จะไม่ค่อยมีคน
ครับ
เพราะคนที่ ไม่เกิดเขาก็ไป แต่ถ้าวัดไหนเกิดอยู่นี่ก็ รื่นเริงบันเทิงใจ
อืม
หลวงพ่อท่านบอกเองสังเกตวัดไหนที่วัด ที่พระท่านไม่เกิดแล้วเนี่ยนะท่านบอก มันจะเงียบมากเลย มันจะเงียบตอนที่ท่านอยู่ พอท่านไปแล้วมันก็จะเงียบเลย <laughs> สังเกตไหมตัว
ครับ
ถ้าวัดไหนวัดเกิดหรือวัดโพธิสัตว์เนี่ย โอ้ อย่างครูบาเนี่ยครูบาศรีวิชัยใช่ไหม ธูปเทียนมีทั้งตลอดทั้งวัน หลวงพ่อปานอย่างเงี้ย <laughs> ไปดู วัดสแกอย่างเงี้ยนะโคมจะเข้าไปเรื่อยๆท่านบอก
ครับ
มันจะไม่มีที่ยืนกราบด้วยมีที่นั่งด้วยท่านบอก
อื
ท่านบอกไว้เมื่อก่อน
ม
เพราะข้ายังเกิดอยู่ท่านว่า คนก็จะมาขอมาอะไรถอมีอะไรเยอะแยะ
เราดูยังไงครับ ว่าพระองค์ไหนเป็นท่านจะเกิดอยู่หรือไม่เกิดนะฮะ
ดูวัดท่าน
ดูวัดเป็นหลัก
ถ้าท่านไปแล้ววัดท่านเป็นยังไง ถ้าวัดท่านขอได้อะคนก็ยังไปอยู่นะ เพราะไปขอส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
<laughs> ถ้าวัดไหนไม่เกิดอย่างวัดดอยแม่ปังเนี่ยลองคิดดูดิตุ เงียบเลยนะ
แหว
วัดไหนก็เหอะ ที่หลวงพ่อท่านไม่เกิดนะ มันยังเงียบเลย พอท่านรวมบารมีท่านก็ไปแล้วไง ถูกใครตัวมัน ใครอยู่หาเองก็แล้วกัน แต่วัดโพธิสัตว์นี่ยังอยู่นะตุ
ครับ
พลังงานท่านยังอยู่
ก็คือพลังงานคนละแบบนะเหมือนที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้
เอายังเกิดกับไม่เกิดไง
ครับ
ไม่เกิดก็หายไปเลยอ่ะเป็นปัจจุบันกรรมแล้ว ถ้ายังเกิดก็โน่นเจอกันข้างหน้า
ถ้าคนจะฝึกไม่เกิดก็ต้องไปอยู่พลังงานอย่างนั้นนะ
อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่กำลังใจ
อืม
อยู่วัดไหนก็ได้ ถ้าจะไม่เกิดนะ
ครับ
ฝึกที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้
อยู่บ้านก็ไม่เกิดได้นะ
ใช่ มันอยู่ที่กำลังใจหรอกมีกำลังใจเมื่อไหร่ ก็ไม่เกิดเหมือนนั้นอ่ะ มันอยู่ที่กำลัง
และกำลังใจนี่สร้างยังไงฮะ
ก็ฝึกเนี่ยฝึกกรรมฐานยังไงทุกเนี่ยฝึก ไหว้พระสวดมนต์สวดมนต์ภาวนาเนี่ย หยุดโลกไง เราสวดเราก็หยุดโลกอยู่แล้วเนี่ยจิตเราก็เป็นสายใยกับ กรรมฐานที่เราฝึกอะ
อืม
คำว่าหยุดโลกนะคือไม่บันทึกทางโลกอะ
ครับ
มันก็ต้องสวดมนต์ภาวนา เป็นหลักเลยนะไม่ใช่อย่างอื่นเลย ตัวลองพิจารณาดีเลย <laughs> มานั่งหลับตาสวดมนต์ มันก็ห่างจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมไม่ดีมันก็ห่างไม่มาอยู่แล้วก็จะเรียกว่าหยุดโลกชั่วคราว
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งหยุดบันทึกทางโลกไง ถ้าหยุดบ่อยๆเป็นยังไง
อืม
โธ่ศีลสมาธิปัญญาอะไรนะอยู่ในนั้น
อ่ะ
หลวงปู่หลวงพ่อท่านให้เน้นเรื่องพวกนี้มาก มากกว่าอย่างอื่นนะ มากกว่าการให้ทานไม่ใช่ไม่ให้นะทุกถ้ามีก็ให้นะ
ครับ
แต่ท่านเน้นเรื่องนี้มากกว่า
แล้วอย่างคนที่เขายังต้องอยู่ทางโลกอยู่นะฮะแล้วเขาก็อยากฝึกด้วยนะครับ
ก็ฝึกอะไรบทที่สี่ที่เขามีอยู่แหละ เวลาเขากินข้าวเขาก็ฝึกได้ฮะสวดมนต์ได้
อืม
ภาวนาได้
ครับ
เวลาขับรถลงเรือไปไหนไปทำงานเนี่ยเขาก็ฝึกได้ไง
อืม
เวลากินข้าวเวลาอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่บอกไม่มีเวลานะไม่ใช่ เวลามีเท่ากันนะ ท่านบอกว่าเองมีเวลาหายใจไหมล่ะ เองหายใจไปด้วยก็ฝึกไปด้วยก็ได้เนี่ย ธรรมะมันอยู่ที่วัดเลยทุก
อืม
ธรรมะมันอยู่ที่ตัวตรงมันนี่แหละ
ครับ
ถ้าเข้าถึงมันก็จะเข้าถึงธรรมะแหละถ้าเข้าไม่ถึงก็ไม่ถึง
อืม แล้วอย่างคนที่เขามีความรู้เหมือนความรู้ทางธรรมมากเนี่ย แต่ทำไมพฤติกรรมเขาเหมือนไม่ใช่คนที่มีธรรมะเลย
ธรรมะเกิดจากการอ่าน มันก็รู้ไปหมดแหละ
เหมือนเขารู้ธรรมะเขาพูดธรรมะได้แต่พฤติกรรมเขามันไม่สอดคล้องกับธรรมะที่เขาพูด
ได้ พูดให้คนเขาฝึกไปไม่เกิดยังมีอะไรในพระไตรปิฎกอ่ะ
อ๋อ
หลวงพ่อใบลานเปล่าไง
ครับ
<laughs> เห็นเหรอ แนะนำให้คนเขา ฝึกกรรมฐานนะเพื่อเรียนมา ไปแนะนำเขา โอ้โหเขาไปฝึกเขาไม่เกิดกันหมดแล้ว
ครับ
เหลือหลวงพ่อนะยังไม่เกิดยังเกิดอยู่เลย
อ่าแต่หลวงพ่อก็ได้บุญนะ
ต้องให้เณรไปเณรที่ท่านแนะนำนะ ให้สอนหลวงพ่อนั้นนะ
อ๋อ
หลวงพ่อใบลานเปล่าไง
ครับ
เรียนมากรู้ไปหมดเลย รู้พระไตรปิฎกตั้งแต่ หน้าแรกหน้ายันหน้าสุดท้ายอ่ะ แต่อารมณ์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไง
ถ้าหากว่าอยากทำงานให้หลวงปู่ต้องทำอย่างไร
นี้จิตเราก็จะสว่าง นี้จิตเราสว่างเนี่ย เราก็มีเพื่อนเป็นผีไปเรื่อยๆไงวิญญาณพวกนี้ พวกจาตุมพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายพวกนี้ หรือญาติเราที่เป็นเทวดาหรือพรหมพวกนี้ เขาจะมาอยู่กับเรา เพราะมันสว่าง วิญญาณมันต้องการบุญนะทุก บุญที่เขาต้องการคือความสว่าง อย่างเราในทำบุญไปเอา พอตายปั๊บไปเป็นเทวดาเอา พอเริ่มเกิดเป็นเทวดาบุญก็เริ่มหมดแล้วล่ะ เหมือนเราเนี่ยแหละเกิดออกจากท้องมาก็เตรียมตัวตายแล้วล่ะ บุญมีเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นตามอายุขัยท่านนะ ใช่ไหมถ้าไม่ต่อล่ะ ไม่รู้ไปไหน
ครับ
นี่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเจริญในวัตถุ มันนึกไม่ออก นึกไม่ออก มันเพลินกับรูปรสกลิ่นเสียงนะ เพลินจนลืมหยุดลืมพัก ไปข้างหน้าเลย <laughs> ไม่พอ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เวลาตายก็เอาไปไม่ได้ ติดภูมิอีกนะหวง เหมือนเนี่ยรูปจระเข้ นะตัว จระเข้
หมายถึงอะไรทำไมต้องมีจระเข้มีตะขาบมีอะไรเนี่ย
โอ้ เศรษฐี ฝังทรัพย์ไว้ในท่าน้ำ
ครับ
ที่เหนียวฝังไว้ไง ตายก็ ไปเป็นจระเข้ เฝ้าทรัพย์อยู่แถวนั้นอ่ะ
โอเคขวางคลอง
พอดีเขาทำบุญโบราณเนี่ย
ครับ
ก็เข้าฝันเมียเข้าฝันญาติ ให้เอารูปเข้าไป มีส่วนในบุญด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เลยมีรูปจระเข้นะ
อ๋อเป็นที่มา
เป็นที่มาของกฐิน มันเป็นสื่อความหมายนะกฐินพวกนี้ที่เขามี
มีหลากหลายรูปนะ
แต่เราไม่ได้เรียนพวกนี้ เราไม่ได้เรียนสื่อพวกนี้ไง
พวกพิธีกรรมต่างๆเราไม่ค่อยรู้
ถูก เรารู้เป็นนิดหน่อย
ครับ
เรารู้ไม่มากเพราะกฐินมันมีรูปเยอะนะ
ไม่เคยตั้งสัจจะอธิษฐานสวดมนต์เลยแต่ว่าพอดีเห็นในเพจที่วัดให้ตั้งสัจจะสวดมนต์ถวายหลวงตาก็เลยลองตั้งดูนะครับ
มีกำลังนะ
ครับ
เวลาเขาทำอะไรเขาจะตั้งสัจจะสัจจะคือความจริงนะ อธิษฐานก็ความมั่นจริงจังและมั่นคงในสิ่งที่เรากระทำนะ
ครับ
เราจะสวดมนต์เราจะ นั่งสมาธิหรือเราจะ แผ่เมตตาหรือเราจะให้ทานอะไรพวกนี้ หรือเราจะทำตบะอะไรก็เถอะ มันต้องตั้งสัจจะอธิษฐานต้องให้เทวดาหรือพรหมเข้ามาโมทนา
ในความตั้งใจ
ใช่
ครับ
มันจะได้วิริยะขันติสัจจะมันได้บารมีทั้ง10นั่นแหละ ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปไวนะทุก เพราะสัจจะและอธิษฐานมัน บารมีใน10 ทัศนะทุก
ครับ
ไม่ได้ไปไหนนะ คือกำลังมันไม่ครบเนี่ยมันไปไม่ได้ เหมือนอาหารเราปรุงไม่ครบเนี่ยมันก็ไม่อร่อยประมาณนั้นแหละ คนจะไปเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย
อย่าง
มันต้องครบบารมี มันเป็นกำลังเสริม
ครับ มันต้องครบทั้ง30เลยเหรอหรือว่ายังไง
ถูก10 20 ถึง 30นะ10นี่คือพระอรหันต์นั่นแหละ
ครับ
พระอรหันต์พระปัจเจกอะไรเนี่ย ถ้า30คือโพธิสัตว์ ที่ปรารถนาเป็นพุทธะ มันมีอย่างกาอย่างต้นอย่างกลางอย่างละเอียด
อย่างถ้าเขาบอกว่าเขาตั้งสัจจะสวดมนต์วันละ81จบทีนี้เขาถามว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้สวดรวดเดียว81จบแต่ว่าสวดแบบสะสมในวันหนึ่ง
วันละวันละ
แบบ20จบแล้วมาบวกอีก 30อะไรเงี้ย
ถูก คือวันละไง
แล้วไงให้ได้ให้วันนึงมันได้81ขึ้นไป
ถูกต้องเลยถูกฮะ
ครับ อ๋อ
แต่ที่ยิงสวดชั่วโมงเนี่ยมันก็เลยอยู่แล้ว
ครับ
ชั่วโมงเนี่ย สวดตามชั่วโมงเนี่ย
สมมุติว่าเราทำได้ตามที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยครับ
เราอธิษฐานต่อถ้าคนฉลาดนะ
ต้องต่อนะ
อ้าว กำลังมันจะเพิ่มขึ้นไง จะเอาแค่นั้นเหรอ จะเอาเศรษฐีแค่เนี้ยระดับเนี้ย ไม่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ มันก็ต้องสัจจะใหม่ จาก80ก็เป็น500หรือเป็น1,000วันละอะไรประมาณเนี้ย
หรือถ้าเขาดูกำลังตัวเองสมมติว่า81จบเนี่ยเขาพอทำได้แต่จาก1เดือนเขาเพิ่มเป็นอีก1เดือน
ก็ประมาณ เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 108
อ๋ออีกหน่อยนึง
80ก็เป็น108ก็เป็น200 ประมาณเนี้ย
ครับ
เพิ่มวัน
เพิ่มวัน
หรือไม่ก็ต้องเพิ่มวันไป
ครับแบบเป็น 2 เดือนแต่81จบเหมือนเดิม
จากเดือนเป็น 2 เดือน เป็น3 เดือนอะไรเนี่ยเป็น 4 เดือน
ก็ อ่า
แล้วแต่คิดออกอะ ถ้าจะเอากำลังไปเรื่อยๆให้ไม่หยุดนะ สายใยไม่หยุดนะ
ครับ
มันต้องอธิษฐานไปเรื่อยๆ
เพราะการตั้งสัจจะมันต้องดูกำลังตัวเองเอาเท่าที่เราไหวด้วยครับ
ถูก
บางทีอยากมากแต่มันไม่ไหวมันก็
ถูก
ท้อแท้นะ
มีอยู่หลายคนที่โลภมากอะ
อืม
เดือนหนึ่งเอาวันละพันอะ
ครับ
ไม่จะทำอะไรแล้ว เอา ลูกนับมานับ
นับกดตัวเลข
ไม่มีเวลาหายใจเลย
อืม
มันเกินไป
ครับ
พอ <laughs> คือมันอธิษฐานต่อไม่ได้ไงทุก จะอธิษฐานต่อคือต่อเวลาขึ้นมาได้ แต่มันไม่มีเลยไม่มีเวลาที่จะอยู่แล้วก็ป๊อป1,000เราคิดดู เอาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงอะ
อืม
24 ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงเรานี่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ เหมือนพออะไรที่มันเกินกำลังเวลาเราทำแล้วมันไม่มีความสุขมันก็เลยไม่อยากทำต่อไปแล้วนะ
โอ้มันกำลังใจ มันลดลงนะ
มันเหมือนฝืนทำแล้วก็แบบทำให้มันจบๆไปให้มันเสร็จๆไปอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงเนี่ย
อืม ครับ
ชั่วโมงได้กี่จบไม่ถึง108นะฮะ
ไม่ถึงนะ
ประมาณ80หรือ90นี่แหละ
อืม
ชั่วโมงที่เราสวดนะมันอยู่ที่สวดช้าหรือเร็ว
ทำนองถ้าปกติก็ไม่ถึงเลย
คิดดูด้วยพันจบอะ มันต้องเร่งแบบ100 คูณ 100เลยอะ <laughs> ถ้ามีสติไหมไม่มี <laughs> มันไม่เพลินแล้วล่ะ
ครับ ก็ได้จำนวนนะครับ
เร่งเอาจำนวน
ครับ